สื่อนอกแฉกัมพูชาไส้แห้งจีนสร้างอะไรก็ขนกำไรกลับไปหมด เรื่องนี้เริ่มมาจากที่นายอุนซัมอานที่เคยสังกัดพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชาได้ออกมาโพสต์โจมตีรัฐบาลที่บริหารโดยนายฮุนมาเน็ตลูกชายของนายฮุนเซนเกี่ยวกับค่าบริการที่แพงมหาโหดของสนามบินทุนจีนที่เพิ่งสร้างเสร็จในอำเภอเสียมราฐว่านอกจากกำไรทุกบาททุกสตางค์จากสนามบินแห่งนี้ที่กัมพูชาเนี่ยยกให้เป็นสัมปทานของจีนไปถึง50 ปีนั้นล่าสุดยังมีการสร้างถนนจากสนามบินเสียมราฐเพื่อเข้าตัวเมืองแต่ไม่ได้วิ่งฟรีและยังเก็บค่าผ่านทางประหนึ่งว่าเนี่ยเป็นทางด่วนทั้งที่ก็ไม่ได้เป็นทางด่วนอีกทั้งยังไม่ได้มีสถานะเป็นทางหลวงด้วยซ้ำโดยนายอุนซัมอานคนนี้นะครับยังแฉต่ออีกว่าเป็นเพราะรัฐบาลกัมพูชานี่แหละที่เป็นตัวการอนุญาตให้ประเทศจีนมาขูดรีดชาวเขมรแถมยังมีแผนที่จะขึ้นราคาค่าผ่านทางนี้ในปี 2569 ซึ่งไม่มีประเทศใดในโลกที่ต้องจ่ายค่าเส้นทางปกติไปสนามบินยกเว้นทางด่วนไม่กี่ทางแต่กัมพูชากลับกล้าทำ และจากข้อความที่นายอุนซัมอานโพสต์ที่หน้าเพจของตนนะครับว่าถนนสายนี้มีความยาวแค่ 20 กิโลเมตรเท่านั้นแต่กลับเก็บเงินค่าใช้ถนนแสนแพงโดยกำหนดค่าผ่านทางไว้ 4 ประเภทเริ่มจากรถยนต์ไม่เกิน 7 ที่นั่งราคา 12,000 เรียวและถ้าเป็นรถบัสขนาดกลางจะเก็บอยู่ที่ 24,000 เรียวส่วนรถบรรทุกจะเก็บที่ราคา 36,000 เรียวแต่ถ้าเป็นพวกรถบรรทุกขนาดใหญ่แบบรถพ่วงอะไรประมาณนั้นนะครับจะเก็บที่ราคา 48,000 เรียวแถมยังมีแผนที่จะขึ้นราคาอีกกว่าเท่าตัวในอีก 3 ปีข้างหน้าไหนจะค่าที่จอดรถในสนามบินอีกเรียกได้ว่าบริษัททุนจีนเหล่านี้โกยเงินไปเต็มๆอย่างที่ชาวเขมรด้วยกันเองเนี่ยทำได้แค่ยืนมองตาปริบๆอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปทำให้มีชาวเขมรเข้ามาทั้งคอมเมนต์และแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากอย่างหนุ่มเขมรคนนี้นะครับคอมเมนต์บอกว่าที่นี่ดินแดนเขมรแต่จีนและเวียดนามเป็นเจ้าของส่วนสาวกัมพูชาอีกคนคอมเมนต์บอกว่าเขาขูดเลือดของพวกเราชาวเขมรไปจนหมดแล้วชายชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งบอกว่าประเทศนี้กลายเป็นเมืองขึ้นของจีนไปเรียบร้อยแล้ว แน่นอนครับว่าเมื่อเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลของกัมพูชาจนเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่กว้างมีหรือสื่อหรือสำนักข่าวต่างๆเนี่ยจะพลาดโดยสื่อ VOA หรือ Voice of Asia เวอร์ชันเขมรได้ทำเป็นสกู๊ปข่าวรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าประเทศจีนเนี่ยกำลังเพิ่มวิธีการเก็บเกี่ยวผลกำไรในจังหวัดเสียมราฐซึ่งในรายงานข่าวนั้นมีทั้งเรื่องการค้ากำไรเกินควรของสนามบินทุนจีนที่มีทั้งเรื่องเก็บเงินยิบย่อยค่านั่นค่านี่สารพัดและถ้าจำกันได้นะครับว่าทางทีมข่าวเราเนี่ยได้เคยเล่าถึงสนามบินใหม่ของกัมพูชาแห่งนี้ไปแล้วและล่าสุดทางฝั่งกัมพูชายังเคยโอ่ด้วยว่าต่อไปเนี่ยจะมีรถไฟเชื่อมระหว่างสนามบินแห่งนี้เพิ่มมาอีกเช่นกันซึ่งนั่นก็เป็นทุนจีนอีกนั่นแหละและนั่นก็อาจจะหมายความว่าน่าจะเก็บค่าโดยสารแพงอีกตามเคยโดยไอ้เจ้าเรื่องเก็บค่านั่นค่านี่แพงประหนึ่งว่าอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วแบบนี้ก็เพิ่งมีประเด็นที่สาวไทยขับรถเที่ยวในกัมพูชาแล้วไปขึ้นทางด่วนพร้อมรีวิวว่าค่าทางด่วนของกัมพูชาเนี่ยแพงมากประมาณ400กว่าบาทซึ่งคนไทยเนี่ยพอฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงกว่าทางด่วนของไทยเสียอีกและทางด่วนเส้นนั้นนะครับก็ได้งบมาจากจีนเช่นเคย ซึ่งไอ้เจ้าเรื่องที่สาวไทยไปรีวิวค่าทางด่วนของกัมพูชาว่าแพงก็ถูกชาวเขมรเอาไปแขวนด่าจนทัวร์เขมรลงยับเช่นกันและลุกลามไปถึงขั้นสื่อหลักหรือแม้แต่ช่องข่าวของกัมพูชาเอาไปรายงานกันยังกับเป็นเรื่องใหญ่โตเลยทีเดียวทั้งที่สาวไทยคนนี้ไม่ได้พูดจาดูถูกอะไรกัมพูชาเลยแถมยังชมอีกด้วยว่าทางด่วนสายนี้สวยถนนดีไม่มีหลุมและรถก็ยังโล่งอีกด้วยแต่ถ้าเทียบกับการที่ต้องจ่ายค่าทางด่วนในระยะ200กิโลเมตรในราคา418บาทไทยก็ถือว่าแพงเนี่ยแค่เนี้ยชาวเขมรหลายคนเข้าไปคอมเมนต์กันยกใหญ่โดยกล่าวหาว่าสาวไทยไปรีวิวทำให้ประเทศกัมพูชานั้นดูแย่บางคนยังบอกอีกว่าถึงมันจะแพงแต่มันก็ทำให้กัมพูชาเจริญขึ้นและเมื่อครบสัมปทานจากจีนก็จะกลายเป็นของรัฐบาลกัมพูชาซึ่งตอนนั้นทุกคนก็จะได้ใช้ฟรีอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีชาวเขมรบางคนที่ขอบคุณสาวไทยที่กล้าออกมาพูดแทนใจชาวเขมรว่าเนี่ยมันแพงจริงๆจะมีชาวเขมรสักกี่คนที่กล้าใช้หนุ่มเขมรอีกคนคอมเมนต์บอกว่าสนามบินก็ของจีนถนนก็ของจีนอีกหน่อยรถไฟก็เงินจีนกัมพูชาต้องรอไปอย่างต่ำ50 ปีถึงจะได้คืนกลับมาในสภาพที่ทรุดโทรมแล้ว แน่นอนครับว่าทางรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยได้เคยออกมาปฏิเสธถึงเรื่องการติดกับดักหนี้จีนพร้อมทั้งโอ่ว่าประเทศกัมพูชาในการบริหารของนายฮุนมาเน็ตดีขึ้นและจะมุ่งไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนซึ่งก็สวนทางกับการรายงานข่าวของสำนักข่าว Radio Free Asia นะครับที่ล่าสุดเล่นข่าวเรื่องกัมพูชาไล่ที่คนจนเพื่อนำที่ดินไปสัมปทานให้จีนและก็มีชาวบ้านที่เขาไม่ยอมหลายคนโดนจับไปติดคุกอีกทั้งล่าสุดรัฐบาลยังอนุมัติให้ใช้เงินสกุลหยวนของจีนเพื่อชำระเงินในกัมพูชาได้จนทำให้มีชาวเขมรหลายคนตั้งคำถามว่านี่หรือคือการไม่ติดกับดักหนี้จีนซึ่งก็มีคอมเมนต์จากคนไทยใจสู้ที่กล้าแหวกไปซัดกลางวงโซเชียลของกัมพูชาว่านั่นแหละมัวแต่โดนรัฐบาลเสียมให้มาแหวงกัดไทยเพื่อกลบข่าวเวียดนามและจีนกำลังกลืนกินประเทศตนรู้ตัวอีกทีก็คงไม่เหลืออะไรแม้แต่วัฒนธรรมของบรรพบุรุษเขมรที่สร้างมาก็โยนทิ้งกันไปหมดแล้วก็สรุปนะครับว่าการรุกคืบจากทุนจีนในกัมพูชานั้นไม่น่าจะหยุดลงเพียงเท่านี้เพราะดูแล้วไม่ว่าจะเป็นการเชิญเจ้าหญิงของกัมพูชาใส่ชุดไทยไปออกรายการทีวีของจีนจนมีคำถามของคนไทยหลายคนว่าตกลงนี่รู้กันใช่ไหมหรือมีใครอยู่เบื้องหลังที่สั่งให้ทำแบบนั้นหรือตั้งใจเคลมวัฒนธรรมของไทยเพื่อหลอกนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวกัมพูชาเพราะทุนจีนไปจับจองไว้หมดแล้วซึ่งถ้าใครอยากฟังต่อในประเด็นเหล่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับเราจะนำมาเล่าในคลิปถัดไป ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน Duck 7 News สำนักข่าวเป็ดรายงาน